3 ไร่ครับ
32ครับ
32 ไร่ มีถนนสองด้านถูกไหม
เรายืนนี่ใช่ไหมเรายืนอยู่ตรงผมก็ต้องตรงแหลม
ขอความอนุเคราะห์ ท่านผอเซ็นไปแล้วครับ
เซ็นไปแล้วครับน่าจะไปถึงท่านไปแล้ว
ขอความอนุเคราะห์เข้ามาทำแนวกันไฟแต่เรื่องระบบการทำแนว
เดี๋ยวเราก็ติดต่อ
พื้นที่ไฟเนี่ยต้อง
ประกันเลยนะเพราะว่า
เขาไม่กล้าไปทำหรอกเพราะว่าท่านไม่ได้รับอนุญาต
มันเยอะมากเลยนะตอนนี้
ทำหนังสือขออนุญาต
ไอ้แถบนี้ยังไม่เท่าไหร่
ไปแล้วครับ ก็บอกว่าขอให้ความเห็น จะทำแนวกันไฟของที่เราขอความอนุเคราะห์
เมื่อวานคุยกันแล้วเขากำลังจะจ้างรถมาทำทั้งหมดแสนกว่าบาท ของเขา16 ไร่ แต่เขา
นายกก่อนเลย เห็นด้วย ทำเป็นตัวอย่างข้างหลังก่อนดิ
เสีย เอารถใหญ่
อันนี้วันละตำรวจ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยช่วงนั้นผมไปใหม่ จะมาทางด้านโน้นด้านหลัง บ้าน
ผมซูม เอาไปพี่ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อย
เถาวัลย์เยอะ
พี่ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อย
เถาวัลย์เยอะ เลย ขอเธอที่เถาวัลย์เยอะ คือปรากฏว่าเราได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับทั้งหมู่6ทุ่งสุขาแล้วก็หมู่12ทุ่งสุขานะครับถึงความเดือดร้อนนะครับที่ว่า มีที่รกร้างนะครับอยู่ประมาณแปลงหนึ่งประมาณเกือบ40 ไร่ นะครับซึ่งตรงนี้ ต้องยอมรับว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ่อยมากนะครับแล้วก็ทำให้ชาวบ้านนั้นได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากทั้ง2หมู่เลยนะครับวันนี้ท่านนายกจินดาเองนะครับท่านอดีตนายกบุญเลิศนะครับก็ได้ลงมาสำรวจพื้นที่ไปแล้วนะครับแล้วก็ ผมเองในฐานะที่เป็นตัวแทนของสมาชิกสภาเทศบาลนครแหลมฉบังเขต2รวมทั้งท่านประธานชุมชนนะครับบ้านห้วยเล็กบ้านเขาน้ำซับแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับวันนี้ก็ลงมาดูพื้นที่นะครับเพื่อหาทางแก้ไขนะครับแล้วก็ป้องกัน นะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับต้องฝากเจ้าของที่นะครับพื้นที่แห่งนี้นะครับช่วยรบกวนนะครับมาดูแลพื้นที่ของท่านนะครับเพื่อป้องกันเหตุนะครับที่จะเกิดเพลิงไหม้แล้วทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในเขตชุมชนทั้งสองชุมชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ต้องขอความกรุณาด้วยนะครับขอบคุณครับ